อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะพี่น้องคลิปนี้มาดูตากข้าวพี่น้อง อันนี้บอกพ่อชัดไอ้ที่ว่าสามไร่เนี่ย นี่แหละพี่น้อง สามไร่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ด นี่ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดข้าว เดี๋ยวใส่เบิ่งเม็ดข้าวพี่น้อง เขาบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยนี่เม็ดมันไม่เต็มว่าซั่น แม่นบ่นี่พี่น้อง มันก็เต็มดีด้วยนี่ แถมเม็ดสวยด้วยเด้ เม็ดนี่ไม่มีลายเลยพี่น้อง นี่ไม่มีเม็ดลายเลยนี่ เห็นบ่ ไม่มีลายไม่มีด่างเลย ก็งามอยู่ด้วยนี่พี่น้อง ส่วนฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ของตาสองไร่พี่น้อง <laughs> สามไร่กับสองไร่ของตาหมดปุ๋ยไปกี่กระสอบเนี่ยตา
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
อ่า
หมดถุงหนึ่งนี่พี่น้อง
แต่ว่าวัวควายใส่ปุ๋ยคอกด้วย
อ๋อใส่ขี้งัว ฝั่งนี้สามไร่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักถุงพี่น้องส่วนฝั่งนี้สองไร่นี่ ใส่ไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยเหลืองพี่น้องกระสอบเหลือง กระสอบละแปดร้อยแม่นบ่ตา
อ่ากระสอบ อีแตน อ่าหกร้อยหกร้อยเจ็ดสิบอะไรเนี่ย
อ๋อ อืมเอาใส่อีแตน
แตน
นี่พี่น้อง ก็เดี๋ยวถาเบิงพี่น้องเดี๋ยวรอดูผลงาน ก็เมื่อวานนี่เมื่อวานผมว่าจะไปถ่ายให้พี่น้องดูว่ะ แล้วมันนี้ติดขายตลาดนัดพี่น้องก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้ดู ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้เกี่ยว ของไอ้ ของนาไอ้สามไร่ที่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยผมว่าสิเกี่ยวผมว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิง บ่ได้ไปถ่ายพี่น้อง ก็เลยให้พี่น้องมาดูช่วงที่ตากแล้วเนี่ย <laughs> ช่วงที่ตากแล้วนี่ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตอนที่ไอ้ ตอนที่ไอ้กอกเข่าอีกพี่น้องว่ามันมันสิได้ มันจะได้กี่กระสอบ เออมันจะได้กี่กระสอบนาสามไร่ ไม่ใส่ปุ๋ยสักเม็ด ค่าจ้างค่าไถก็คือคือกันพี่น้อง ไอ้ไร่ละหกร้อย เกี่ยวไร่ละหกร้อย ไถก็ทั้งไถหูดทั้งไถปั่นเนี่ยก็ รวมกันก็เป็นไร่ละห้าร้อย เออก็แค่เสียแค่ค่าไถ ค่าเกี่ยว ค่าไถกับค่าเกี่ยวแค่นี้พี่น้องเสียค่าไถกับเสียค่าเกี่ยว ก็ตีไปไอ้เบื้องต้นนะก็ห้า ค่าไถก็ห้าสามสิบห้าพันห้า แล้วก็ค่าเกี่ยวอีกหกหกร้อยก็ หกสามสิบแปด พันห้ากับพันแปดก็รวมเป็น สามพันสามพี่น้อง รวมเป็นสามพันสามต้นทุนสามไร่ สามพันสาม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินับกระสอบตอนกรอกให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นอันใดมันสิมันสิคุ้มบ่มันสิได้กำไรหรือสิขาดทุนเพราะว่าก็มีมีหลายคนเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยไม่ใส่ปุ๋ยดิมันจะได้ข้าวไหมก็นี่แหละพี่น้องได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าจะได้มากได้น้อยสักแค่ไหนเออแต่อยากให้ดูเม็ดข้าวนี่พี่น้องนี่เม็ดข้าวนี่มันเขาบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไม่เต็มเนี่ยผมว่ามันบ่แม่นเด้พี่น้องมันบ่แม่นนะมันมันเต็มอยู่นะมันเต็มอยู่เด้ล่ะแล้วเม็ดข้าวก็งามพร้อมเลยนี่ไม่มีด่างไม่มีอะไรเลยนี่พี่น้องเห็นบ่
นี่ข้าวนี้
ฮะ
น้ำท่วมเกือบเปื่อยหมด
<laughs>
นี่ยังได้นะนี่
นี่
เออเพราะว่าข้าวพอดีมันท่วมไปหมด
อืม
นึกว่าไม่ได้ท่วมสองสามคืน
นี่ อ๋อ
เออทีนี้มันเกิดมาใหม่เล็กๆน้อยๆทีนี้พอเกิดมาใหม่ๆไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ที่บ่อน้ำน้ำมันไหลใช่ไหมมันไม่แห้ง
อืมนี่พี่น้องนี่นานี้ของของตาก็มันมันเขามันเล่นน้ำพี่น้องข้าวมันอยากเล่นน้ำตาก็เลยเปิดน้ำใส่เลยโทรโทรหาเทวดากริ้งเลยเทวดาก็จัดน้ำมาเลยที่นี่ <laughs> ท่วมนาตาหมดเลยดีนะที่มันฟื้นได้ตาบอกท่วมอยู่ประมาณสักจักมือตาอาทิตย์หนึ่งบอกได้ไหม
สามคืน
สามคืน
อืม
สามคืนนะพี่น้องไม่เป็นไรก็คือว่านะข้าวเนี่ยถ้าท่วมจริงๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องอาทิตย์หนึ่งนี่อย่าให้เกินแต่ถ้าท่วมเกินอาทิตย์หนึ่งก็คือเน่าพี่น้องเขาเนี่ยแต่ถ้าประมาณสักสามวันสามวันสี่วันห้าวันนี่ถ้ามันเปิดถ้าเราเปิดน้ำแห้งหมดแล้วก็มันก็คือฟื้นคืนขึ้นมาพี่น้องอ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวตอนที่ไอ้เกี่ยวไอ้เก็บเก็บใส่ถุงกรอกใส่ถุงว่าจะได้กี่กระสอบเดี๋ยวถาเบิ้งพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม